สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พลิกล็อกถล่มทลาย ชาวราศีเมถุน มิถุนายนนี้ วิปริตกลับดี คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ หลายคนชอบบอกว่าดวงเมถุนไม่ค่อยดีเลย เมื่อไหร่จะดีสักทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนได้เวลาดวงจะดีแล้วนะคะ ในเวลานี้ดาวพฤหัส ดาวเสาร์และดาวราหู จะส่งผลในเรื่องของความวิปริตในการร่วมกัน ก็จะมีเรื่องพลิกล็อกอีกหลายอย่าง สำหรับใครที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ จะมีเหตุที่คนเข้ามาในชีวิต ต้องดูให้ดีๆเลยนะคะ คนอาจจะบอกว่าโสดก็ต้องดูให้ดีอยู่ดีค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องเดียว แต่ลุยงานลุยเรื่องเรียนได้เลยนะคะ คิดจะซื้อหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับการงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสมีโชค มีลาภ ลงทุนได้เฮงมากๆ ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องตื่นรู้นะคะ ที่คิดเอาไว้ ที่หวังเอาไว้อยู่ ก็อย่าลังเล ให้ลุยเรื่องการงานหลังวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว ดวงจะดีและโดดเด่นมากๆเลยล่ะค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องราวการเงินของท่านที่เกิดราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การเงินเรียกได้ว่าไหลมาเทมา มีโอกาสประสบความสำเร็จ ค้าขายก็ดี มีกำไรไม่ขาดทุนค่ะ มาส่งท้ายกันที่เรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ มีเกณฑ์หายเจ็บหายป่วย ใครที่มีโรคก็จะรู้สึกดีขึ้น ดวงจะดีแล้วค่ะ แต่ให้ระวังเรื่องของการคิดมาก โรคประสาทจะถามหา อย่าเป็นคนคิดมาก เพราะว่าไม่มีดาวร้ายกระหน่ำซ้ำเติมอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ